สวัสดีค่ะ มาแล้วมาแล้ว ดูนะคะ เดินเพ่นพ่านเยี่ยวยาวกันใหญ่เลยเด็กๆของเรา เด็กน้อยทั้งตัวเล็กตัวใหญ่ ดูนะคะ ซุกซนกัน ดีดกันน้องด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 อง แกล้งกันค่ะเด็กๆอ่ะคนสวยของเราชาตูนชาตูนชาตูนนอนกับพี่ทองก้อนเหรอลูก ชาตูนนอนกับพี่ทองก้อนค่ะ เด็กน้อยฟันน้ำนมของเราก็สนุกคึกคักได้ตลอด ชาตูนมาแล้วค่ะชาตูนคนสวย ดูนะคะ ดูการเดินของนาง เข้าห้องน้ำอีกแล้วนาง อ่ะพี่ทองทวีพาน้องเล่นลูก พี่ทองทวีพาน้องเล่นนะ พอดีแม่เอาของเล่นให้เล่นค่ะ ไม้ตกแมวของเราเด็กๆชอบมากมาย อันนี้ปล่อยให้เล่นเอง ฟันน้ำนมของเรา ดูเด็กๆไปเพลินๆนะคะ เด็กๆก็จะมีแต่ความสนุกเพลิดเพลินให้ดูแบบนี้ค่ะ เด็กๆบ้านตระกูลทอง ท่านใดเบื่อท่านใดเครียดก็เนี่ยค่ะ มาดูพวกเราได้จะได้มีรอยยิ้ม ดูความน่ารักของเด็กๆ ความน่ารักซุกซนของเด็กๆค่ะ แต่ตอนนี้ดูสตูลก่อนค่ะ ดูสตูลของเรานะคะ ดูนางดูนาง นอนเล่นหูตั้งใช่ค่ะ ดู <laughs> ตีลังกาเหรอลูก โอ้ ดีนะเนี่ยยังตีลังกา ได้อยู่ เดี๋ยวอีกหน่อยอ้วนกว่านี้ตีลังกาไม่ได้นะลูก ฮะ เวลานางเล่นสนุก เพลินๆของนางเงี้ยค่ะ จะมีความน่ารักมากมาย พอดีแม่แอบถ่ายทัน แย่งกันกับน้องเล่น แย่งกันนอนโอ่งเล่นของเล่นกันค่ะ ไอ้คนข้างล่างก็จะกระโดดขึ้นใส่เมื่อกี้ โอ้ตกตกตก มาดูสตูลแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้สตูลนะคะ ลูกนะ กดไลค์กดแชร์แล้วก็ดูโฆษณาให้สตูลด้วยค่ะ สตูลจะได้มีค่าขนมค่ะ ตอนนี้บ้านเราเสือเต็มบ้านค่ะ เสือเต็มบ้านแล้วก็วัวเต็มบ้านเลย บางวันก็จะมีแต่กลุ่มกลุ่มวัวชุมนุมกัน บางวันก็จะมีแต่กลุ่มเสือชุมนุมกันก็แบบนี้ค่ะ แต่ช่วงช่วงนี้เสือของเราจะอาละวาดเยอะเยอะหน่อย อาละวาดบ่อยค่ะ เสือของเรา มีแต่ความสนุกซุกซนให้เห็น ทั้งเสือน้อยเสือใหญ่ใช่ไหมลูก เสือน้อยสตูลด้วยค่ะ นอนดูนะคะ นอนดูเขาเล่นกัน วันนี้เด็กหลังบ้านขอรายงานตัวด้วยคนค่ะ พี่ทองเอก พี่ทองเอกแล้วก็ทองสุขของเรา อันนี้ทองทองสร้อยค่ะ ทองสร้อยของเราค่ะ สาวขี้อ้อนของแม่กิ่ง อันนี้ทองกวาว นอนสบายเลยนะลูก ฮะ ทองกวาวนอนสบายเลย มองครับ มองรายงานตัวครับ มองของเรานะคะ หนุ่มน้อยของเรา ตอนนี้แม่กิ่งก็จะมีให้น้องกินอาหารไตบ้าง แล้วก็กินอาหารปกติบ้างนะคะ ก็จะไม่ได้ให้กินอาหารไตตลอด เพราะว่าตอนนี้น้องน้องกินอาหารปกติเก่งค่ะ ถ้าอาหารไตน้องจะไม่ค่อยกินแม่กิ่งต้องป้อน พี่ทิวครับ พี่ทิวรักมากมายค่ะ เด็กกลุ่มนี้ เด็กกลุ่มนี้แม่กิ่งรักมากๆ หอมกันลูกหอมกัน พี่ทิวเป็นพี่ชายที่น่ารักมากๆค่ะ นั่งหน้าอืดเลยลูก ฮะ อุ้ยมองของแม่นั่งหน้าอืดเลย อันนี้เคนตะครับ เคนตะนอนชิวๆสบายๆนะคะ เป็นทองสุกค่ะ สาวน้อยขี้อ้อน ทุกครั้งที่เวลาแม่กิ่งถ่ายคลิปก็จะเห็นเนาะ เห็นทองสุกตามแม่ตลอดค่ะ ทองสุกตามอ้อนแม่ตลอด เดี๋ยวนี้เคนตะน้องก็นอนสบายค่ะ อันนี้ใคร อันนี้ลาเต้ครับ อันนี้หลุยครับ หลุยของเราค่ะ อ่ะพ่อตัวดี พ่อตัวดีของแม่เนี่ย ทองเอก อืม แกล้งน้อง แกล้งน้อง อันนี้มาออกมาอยู่ตรงโซนสวนหย่อมกันนะคะ อาลิซ่าน้อย ลิซ่าก็เริ่มโตขึ้นแล้วนะคะ เริ่มมีเนื้อมีหนัง ส่วนแม่ลูเซียของเราดูนะคะ กระปุกลุกเลย ลิซ่าน้องเป็นโครงเล็ก น้องเริ่มมีเนื้อมีหนังขึ้นเรื่อยๆแล้วค่ะ งั้นคลิปนี้แค่นี้ก่อนนะคะ ขอบคุณค่ะ